สวัสดีค่ะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมต้นไม้ของเรานะคะ ที่เราเดินตรวจดูทุกวันเนี่ย บางวันนะคะ ใบของเขาเนี่ยเป็นวงบ้างนะคะ แหว่งบ้างนะคะ หายไปบ้างครึ่งใบเลยนะคะ ทั้งที่เราก็ตรวจดูแล้วนะคะ ทั้งโคนต้นทั้งหน้าใบหลังใบก็ไม่เจอตัวเกิดเหตุนะคะ ไม่เจอตัวก่อเหตุเนี่ย แล้วสรุปว่าใบเหล่านั้นนะคะ ที่ขาดแหว่งเป็นรูเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไร หลักๆเลยนะคะ คงจะคิดกันว่าเป็นแมลงนะคะ เป็นหนอน แต่ว่าเป็นแมลงหรือว่าหนอนชนิดไหนล่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจับตัวก่อเหตุกันค่ะว่าตัวก่อเหตุที่แท้จริงนะคะ ที่มาทิ้งคราบอึบนใบ มากัดใบแหว่ง กัดใบเป็นรูนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุหาตัวจับยากเนี่ย มันเป็นตัวอะไรกันแน่นะคะ บางทีอาจจะเป็นศัตรูพืชที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ค่ะ นี่เลยนะคะ เหมือนเจ้าต้นฟาโรห์ของเรานะทุกคนเห็นไหม วันแรกเนี่ยมี2รูนี้นะคะ เราก็พยายามมองหาใต้ใบนะคะ ดูตามโคนต้นเนี่ยเอ๊ะว่ามีตัวอะไรมากัดกินนะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นพวกแมลงปีกแข็งนะคะ อย่างเช่นพวก แมงอีนูนอะไรพวกนี้นะ แมงเต่าทองหรือเปล่า หรือว่าตั๊กแตนนะคะ แต่ว่าเรามองดูแล้วเนี่ย หาดูแล้วก็ไม่มีนะคะ ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่บริเวณใกล้เคียงเลย พอวันรุ่งขึ้นค่ะอ้าวมีรอยแบบนี้เกิดขึ้นอีก เอ๊ะมันตัวอะไรกันแน่นะคะ หาดูบริเวณรอบๆ ก็ยังไม่เจอตัวก่อเหตุอีกเช่นเดียวกัน เราก็เลยเดินตรวจดูนะคะ ต้นอื่นๆว่าเป็นเหมือนกันไหมนะคะเนี่ยมาดูฟาโรห์ต้นนี้ เอ๊ะ นี่ค่ะ ใบแหว่งๆเหมือนกันแบบนี้เลย นี่นะคะ เนี่ยแหว่งเหมือนกันแบบนี้เลย อันนี้เป็นการปลูกแบบน้ำนะคะ ก็ลองดูแล้ว ก็ไม่เจอตัวผู้ก่อเหตุเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบ็กเมจิกนะคะ นี่เห็นไหม เป็นวงเป็นรูแบบนี้นะ นี่เลยแบบนี้นะคะ โอ้โห ดูการกัดของเขานะทุกคน เห็นไหม เชื่อได้ว่าต้องแบบว่า โอ้โห ฟันต้องคม มีเขี้ยวอะไรแบบนี้นะ แต่เราก็ยังหาตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เราก็พยายามเดินหาเดินตรวจดูนะคะ ทั้งเช้ากลางวันเย็นก็ยังไม่เจอเลยว่าร่องรอยเหล่านั้นเนี่ย มันเกิดมาจาก สัตว์ชนิดไหนนะคะนะ เขาไม่กัดอย่างเดียวนะคะ บางทีเขาทิ้งนี่เขาทิ้งนะคะคราบอึเหลืองๆไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยทิ้งคราบแบบนี้ไว้นะทุกคน เราพยายามตามหาอยู่ประมาณ2วันนะคะ ว่าเจ้าแมลงชนิดไหนนะคะ หรือว่าหนอนชนิดใดนะคะ ที่มากัดกินใบนะคะ ของต้นไม้เราเนี่ย แต่ว่าไม่ว่าจะหาทั้งเช้ากลางวันเย็นก็ไม่เจอค่ะ ไม่มีร่องรอยและไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ ไว้เลยนะคะ เราจึงตัดสินใจค่ะ ช่วงกลางคืนเราได้ทำการลงมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าจะเจอผู้ก่อเหตุ และในที่สุดก็เจอค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดึกเลยนะคะ เพราะว่าเราสงสัยมากๆเลยนะว่าตัวอะไรนะทุกคนที่มันมากินฟาโรห์ของเราแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าจะจับให้ได้คาหนังคาเขาเนี่ยต้องจับตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมักจะมาก่อเหตุช่วงกลางคืนค่ะ นี่เห็นไหมดูลักษณะจากใบนะคะ นี่เป็นรูเลยนี่นะคะ นี่แหว่งแบบนี้เลยนะคะ นี่ เราก็จะมาดูกันว่า อะไรกันนะที่แอบมาขโมยกินฟาโรห์เรานะคะ ใบนี้ยังโอเค ใบนี้ยังโอเคนะทุกคน นี่เลยจ้ะใบนี้นะคะ ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยจ้ะและเราเจอผู้ก่อเหตุแบบว่าจำนนต่อหลักฐานมากๆเลยนะคะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะจ๊ะ นี่คือเจ้าหนอนกระทู้ตัวร้ายนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งตอนกลางวันเนี่ยเราหาตัวเขาไม่เจอนะคะ เพราะว่านี่เลยลักษณะลำตัวขนาดนี้แล้วนะคะ น่าจะอยู่ในช่วงระยะที่ 5 นะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะเริ่มโตเป็นหนุ่มนะคะ แล้วเขาช่วงกลางวันน่ะเขาเนี่ยทุกคนจะฝังตัวอยู่ในดินค่ะ นี่นะคะ เขาจะฝังตัวอยู่ในดินและจะโผล่มาออกหากินในช่วงกลางคืนค่ะ และเราก็เจอแบบจังๆเลย แก จำนวนต่อหลักฐานซะนะ ปฏิเสธไม่ได้แล้วแหละ โอ้โห ดูนะคะ นี่ถ้าเราหาไม่เจอนะทุกคน โกรธแน่ๆนะคะ นี่ทิ้งอะไรไว้ ทิ้งไว้อีกนะ ไหนดูสิ ร้ายมากๆเลยนะคะทุกคน ยังไงนะคะ ถ้าใครนะคะที่เจอว่าต้นไม้ที่บ้านเนี่ย เอ๊ะ ทำไมใบมันแหว่งโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ค้นหาทั้งต้นก็แล้วก็ไม่เจอนะคะ ว่ามีตัวอะไรอยู่เนาะ ให้คุณนะคะ แอบมาดูตอนกลางคืนค่ะ แล้วคุณจะเจอเจ้าวายร้ายแบบนี้นะคะ ไหน ยังจะกินต่ออีกไหม นี่อ่ะทุกคนดูหน้าจะๆเลยนะคะ เปิดหน้ากันไปเลย นะ เปิดหน้ากันไปเลย เราจะไม่มีการเบลอหน้านะคะ นี่ เป็นไง โอเค น่าจะอิ่มหนำแล้วนะ เพราะฉะนั้น พอเถอะจ้า อิ่มเถอะจ้า อิ่มได้แล้วนะจ๊ะ ฮะ อิ่มได้แล้วนะ วายร้าย มีเพื่อนมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ดูตามดินนะคะ มีเพื่อนมาด้วยหรือเปล่า โอ้โห พรุ่งนี้เจอแน่นะจ๊ะ พรุ่งนี้เจอแน่ จัดไปนะคะ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะคะทุกคน ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ใช้รดลงไปในดินเลยนะคะ โอเค เจอตัวละ นี่นะคะทุกคนแล้วเขานะคะตอนนี้อยู่ในระยะที่ 5 นะคะ ถ้าเขา เติบโตอีกนิดนึงนะคะ เขาก็จะกลายเป็นดักแด้แล้วนะคะ แล้วพอเป็นดักแด้ปุ๊บอาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็จะกลับเป็นผีเสื้อ นะคะ ตามเดิมและจากนั้นเขาก็จะไข่แล้วก็จะวนลูปอยู่แบบนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคืนนี้ค่ำคืนนี้หมดเวลาของเจ้าแล้วข้าจะพาเจ้าไป คุกที่ห่างไกลที่สุด โอเค แต่โชคดีนะคะ เราเจอเจ้าหนอนกระทู้เนี่ยจำนวน 1 อัตราเท่านั้นนะคะ ก็คือเจอแค่ 1 ตัวเท่านั้น ก็ถือว่าเจอได้น้อยนะคะ โชคดีไปนะคะ สามารถหยิบจับนะคะ ออกไป กำจัดทิ้งได้นะคะ แต่ว่าถ้าเจอในปริมาณที่เยอะเนี่ย โอ้โห ก็คงจะต้องกำจัดด้วยสารเคมีนะคะ แต่ว่าก็จะขอบอกว่าเจ้าหนอนกระทู้นะคะ อย่างที่เคยทำคลิปไปเนี่ย มันเป็นหนอนชนิดที่ว่าเรียนรู้กับสารเคมีได้ไวมากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าจะกำจัดเจ้าหนอนกระทู้ต้องหมุนเวียนสับเปลี่ยนสารเคมีนะคะ ที่มาใช้กำจัดพวกมันค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้สารเคมี A มากำจัดในครั้งแรกนะคะ เขาจะจดจำและไปพัฒนาระบบของตัวเขาเองนะคะ ในการดื้อยาชนิดของ A เพราะฉะนั้นถ้าครั้งต่อไปเรานำ A มาฉีดอีกเนี่ยก็จะไม่สามารถกำจัดไอ้เจ้าหนอนกระทู้พวกนี้ออกไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอในปริมาณที่น้อยในปริมาณที่ไม่เยอะนะคะ ก็ใช้วิธีนี่แหละค่ะ วิธีธรรมชาตินี่แหละค่ะในการจับออกไปทำลายนะคะ แต่ถ้าเจอนะคะในปริมาณที่เยอะอย่างเช่นคนที่ทำการเกษตรนะคะ ปลูกเป็นไร่ข้าวโพดเป็นไร่อ้อยเป็นไร่อะไรแบบนี้ก็คงจะต้องปรับใช้ในส่วนของสารเคมีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นการปลูกต้นไม้ประดับอะไรปกตินิดๆหน่อยๆนะคะ ยิบยิบย่อยๆ 1-2 ต้นนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนะคะ มาส่องหาจับตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็นำไปกำจัดค่ะ สาเหตุที่ต้องหาตอนกลางคืน เพราะว่าเจ้าหนอนกระทู้นะคะ ขนาดตัวที่เท่ากับตัวที่เราเจอตอนกลางคืนนะคะ มันจะอยู่ในระยะที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือระยะแบบว่าวัยแตกเนื้อหนุ่มแรกรุ่นแล้วนะคะ มันจะมีการช่วงกลางวันเนี่ยจะไม่เจอเขาเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะลงไปหลบอยู่ใต้ดินค่ะ แล้วพอกลางคืนเขาถึงจะขึ้นมากัดกินใบไม้มาหาอาหารนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราไม่สามารถกำจัดนะคะ เจ้าหนอนกระทู้ในช่วงวัยนี้ออกไปได้เนี่ยเขาก็จะค่อยๆขยับไประยะที่ 6 ค่ะ ก็คือระยะที่เป็นดักแด้นั่นเองค่ะ แล้วพอเขาเป็นดักแด้แล้วนะคะ เขาใช้ระยะเวลาอีกแค่ 2 อาทิตย์ก็จะกลายเป็นผีเสื้อวนลูปกลับมาผสมพันธุ์วางไข่ กลายเป็นหนอนกระทู้กัดกินใบ กลายเป็นดักแด้ แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อวนลูปอยู่แบบนี้นั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าคนรักต้นไม้สายส่องต้นไม้นะคะ ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ นอกจากส่องความสวยงามของต้นไม้นะคะ ในช่วงเช้ากลางวันเย็นแล้ว กลางคืนก็ต้องสอดส่องเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าศัตรูตัวร้าย บางทีมันก็แอบมาทำลายต้นไม้ของเราในช่วงกลางคืนนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Xin Fu ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติดตามทางเพจ Facebook ก็กดติดตามได้ที่ Xin Fu plants ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ